สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เมนูแมวจะมาทำเมนูที่ให้ชมไปแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่สูตรเร่งด่วนนะคะเพราะลมฟ้ามาแล้ว ตอนนี้ไฟดับอยู่นะคะ เมืองสุรินทร์เขาแจ้งว่าประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ฝนจะมาเนาะ 1 ทุ่ม นี่ประมาณ 5 โมงเย็น ฝนมา 1 ทุ่มเขาบอกดับทั่วเมืองสุรินทร์เลยค่ะ อันนี้ลมเสียงหึ่มๆในเมืองแล้วนะคะ เริ่มมาแล้ว เราเลยค่ะนี่สูตรเร่งด่วนจ้า ผัดเผ็ดกบนะคะ หรือจะแกงป่ากบดีถ้าอยากสดน้ำ <laughs> เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ อันนี้เราก็ใส่น้ำมันไปแล้วนะคะเปิดไฟอ่อนๆเนาะไฟอ่อนๆเราก็ใส่เครื่องแกงนะคะ ผัดหยาบเนาะผัดเครื่องพริกแกงผัดเผ็ดเนาะใส่ไปเลยตามที่เราชอบเลยนะคะโอเคค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะผัดให้หอมๆก่อนนะคะพอเครื่องแกงหอมดื่มน้ำดื่มเราใส่นิดนึงเนาะอยากกินแบบเครื่องแกงเยอะๆโอเคใช้ไฟอ่อนๆนะคะรอเครื่องหอมก่อนเลยเราก็ใส่นี่ค่ะเคโลนี่คือเคโลนะคะล้างทำความสะอาดนะคะ หั่นชิ้นแล้วนะคะ3ตัวนะคะ ซื้อที่ตลาดเขียวที่เราไปนะคะ เมื่อวันเช้าวันเสาร์เนาะใส่ลงไปเลยค่ะผัดกับเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ3ตัว60 บาทนะคะเขาทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะลอกหนังล้างทำความสะอาดเราก็มาหั่นเป็นตัวมันจะมี3ตัว2ตัว60นะคะ เพราะว่าตัวใหญ่แล้วก็ผัดไฟอ่อนๆกันนะคะกบเคก็เร่งไฟได้นิดนี้ตอนนี้ในเมืองเสียงฟ้ากำลังขึ้นเลยค่ะตอนนี้เส้นนอกเมืองไฟดับอยู่นะคะสอบถามก็ขอที่เราสอบถามนะคะมาประมาณทุ่มนึงนะคะ น่าจะเสียหนักเนาะ เหมือนลมพายุเข้าหรือเปล่า เสียงฟ้าหึมๆ มาเลย ค่ะ โอเค กบเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ใส่น้ำนิดๆ ค่ะ แตก ทำไมใส่น้ำยิ่งแตกเครื่องแกงเนาะ กระเด็น ร้อนมาก ถ้าจะกินน้ำเราก็ใส่ได้นะคะ โอเค ผัดพริกกบเรา เราก็ปรุงเลยค่ะ ผงปรุงรส แล้วกบมันสุกง่ายเนาะ ใส่ตามใจชอบของฉันเลยค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส โอ้โห ได้ยินเสียงฟ้าหรือเปล่าคะคุณผู้ชม โอ้โห มือมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมานะพี่ รอน้องทำข้าวไปก่อน น้ำตาลทราย กบเขาสุกง่ายเนาะ เราก็ปรุงไปก่อนนิดหนึ่ง นี่ใส่ นี่เลยค่ะ มะเขือเปราะจากต้นเราเองนะคะ หั่นมา แช่น้ำเกลือให้ขาวจั๊วะ เพื่อไม่ให้ดำ ใส่มะเขือเปราะลงไป แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมมากเลย เรามีใบยี่หร่าด้วยนะคะ เดี๋ยวชิมสักนิดนึง ขอชิมแล้วนะคะ เค็มใช้ได้แล้ว เค็มใช้ได้ก็ขอหวานนะคะ นะ พี่พายุรอน้องแป๊บหนึ่ง <laughs> น้องทำกับข้าวอยู่ และเราก็ตามด้วยเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มะเขือ เอ้ย ถั่วฝักยาวเนาะ เครื่อง นี่ แล้วก็ใบกะเพรา ใส่หมดนี่เลยนะคะ ใบกะเพรา เขือ มีใบมะกรูดสับฉีกด้วยนะคะ ตบท้ายด้วย นี่ค่ะ ใบยี่หร่าเนาะ เราฉีกเลย หอมใบยี่หร่าค่ะ เก็บจากต้นมานะคะเมื่อกี้ โอเค คลุกสักสองสามทีเนาะ ขึ้นเลย เราจะไม่ให้ถั่วฝักยาวสุกมากเนาะ จะได้เขียวๆกรอบๆ ไม่งั้นมันจะเหี่ยว เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดกบเรา กบมันสุกง่ายเนาะ เรียบร้อยแล้ว นี่เลยค่ะ น่ากินไหมคะ สูตรเร่งด่วนแล้วนะคะ ทำหนีพายุค่ะ น่าทานไหมคะ ผัดเผ็ดกบนะคะ สำหรับเย็นนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยนะคะ ตอนนี้พายุมาแล้วค่ะ <laughs> ลมฝนฟ้าคะนองเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดไฟได้เลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น่าแซ่บๆไหมคะ เมนูแมววันนี้ กับผัดเผ็ดกบ ใส่ใบยี่หร่านะคะ นี่ค่ะ กบเรา โอ้ย น่าทาน ดูน่อง ดูนะคะ ใส่ใบยี่หร่าด้วย ขอชิมนะคะ อุ้ย โดนกระทะร้อน อร่อย ค่ะ เนี่ย เราไม่ผัดนานเนาะ ถั่วเขาจะไม่เหี่ยว เขาจะกรอบๆ แค่สะดุ้ง อร่อยมากเลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายกันนะคะ ลมพายุมาแล้วค่ะ ไฟดับค่ะ ยังไม่ได้หุงข้าวค่ะ รอ 1 ทุ่ม ตอนนี้ธงชาติยังไม่ลงจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บของนะคะ เดี๋ยวพายุมา